กับสวัสดีคณะกรรมการสอบป้องกันปริญญานิพนธ์โครงการวิจัย เครื่องผสมดินเพื่อการเกษตร และใช้เป็นสื่อการสอนในรายวิชาเครื่องกล ผู้จัดทำปริญญานิพนธ์ ดิฉันนางสาวกฤษณาสามรอดภัย นักศึกษาตกค้างชั้นปีที่ห้า รหัสนักศึกษา หกศูนย์สี่หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์หก หมู่เรียน หกสิบทับสิบเจ็ด อาจารย์ที่ปรึกษาปริญญานิพนธ์ อาจารย์โสภณมหาเจริญ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา อาชีพเกษตรกรรม หรืออาชีพเกษตรกร ผู้ที่ทำไร่ทำสวน เพื่อดำรงชีวิตและประกอบอาชีพในการเลี้ยงดูครอบครัว ดินจึงเป็นส่วนสำคัญเพื่อการเพาะปลูกและเพิ่มผลผลิต ดินดีผลผลิตจะเพิ่มมากขึ้น ถ้าดินไม่ดีสัดส่วนไม่ได้ ส่วนผสมจะส่วนผสมไม่ได้ ผลผลิตจะน้อยลง ผลผลิตจะไม่ได้ตามที่ต้องการ จากเดิมต้องใช้ต้องใช้แรงงานคนในการผสมดินกองใหญ่ๆ ใช้เวลานานกว่าส่วนผสมจะเข้ากัน ทำให้ผู้วิจัยมีแนวคิดริเริ่มสร้างเครื่องผสมดินเพื่อการเกษตร เพื่อนำมาช่วยเกษตรกรในการประหยัดเวลาในการผสมดิน ประหยัดพลังงานคน เพิ่มปริมาณในการผลิต วัตถุประสงค์ของงานวิจัย หนึ่ง เพื่อออกแบบและสร้างเครื่องผสมดินเพื่อการเกษตร สอง พัฒนาเครื่องผสมดินให้ได้ตามที่ต้องการและหาประสิทธิภาพ สาม เพื่อสร้างสื่อการสอนให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษา ขอบเขตในงานวิจัย หนึ่ง สามารถสามารถผสมดินได้ ห้าสิบ กิโลกรัม สอง ใช้เป็นสื่อการสอนให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษา ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ ใช้ใช้เพื่อผสมดินสำหรับปลูกต้นไม้ สอง ได้ดินที่ผสมคลุกเคล้าในสัดส่วนที่ต้องการ สาม ช่วยลดพลังงานคนและประหยัดเวลาในการผสมดิน แผนผังขั้นตอนการออกแบบเครื่องผสมดินเพื่อการเกษตร หนึ่ง ออกแบบเครื่องผสมดินเพื่อการเกษตร สอง สร้างเครื่องผสมดินเพื่อการเกษตร สาม ทดสอบประสิทธิภาพของเครื่องผสมดินเพื่อการเกษตร สี่ ปรับปรุงข้อบกพร่อง ทดสอบประสิทธิภาพของเครื่องผสมดินเพื่อการเกษตร ห้า นำองค์ความรู้ที่ได้จากงานวิจัยในครั้งนี้ออกมาทำสื่อการสอนในรายวิชาเครื่องกล หก ทดสอบเก็บผลทดสอบและวิเคราะห์ผลการทดสอบ เจ็ด สรุปผลการทดสอบและจัดทำรูปเล่มรายงานวิจัย ออกแบบขนาดเครื่องผสมดินเพื่อการเกษตร ความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร ความยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร และความกว้าง หนึ่งร้อย เซนติเมตร ระบบการทำงานของเครื่องผสมดินเพื่อการเกษตร หนึ่ง ติดตั้งมอเตอร์เข้ากับสายพาน สอง ติดตั้งมอเตอร์เข้ากับชุดตั้งเวลา เมื่อเราตั้งเวลาแล้ว กดให้เครื่องทำงาน เมื่อเครื่องทำงานครบตามเวลา เครื่องจะหยุดอัตโนมัติ ผลการทดสอบการอัตราส่วนความเหมาะสมของการรับน้ำหนักของเครื่องผสมดินเพื่อการเกษตร อัตราส่วนความเหมาะสมการรับน้ำหนักของเครื่องผสมดินเพื่อการเกษตร ในรัศมีของถังน้ำมัน สองร้อย ลิตร ความกว้าง ห้าสิบเจ็ด เซนติเมตร ความยาว แปดสิบแปด เซนติเมตร อัตราการรับน้ำหนักของเครื่องผสมดินเพื่อการเกษตร รับน้ำหนักใช้ในการทดสอบคือ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ และ หกสิบ ของส่วนผสมของดิน การทดสอบครั้งที่หนึ่ง น้ำหนัก ยี่สิบ กิโลกรัม เครื่องสามารถผสมดินได้ปกติ การทดลองการทดสอบครั้งที่สอง น้ำหนัก สามสิบ กิโลกรัม เครื่องสามารถผสมดินได้ปกติ การทดสอบครั้งที่สาม น้ำหนัก สี่สิบ กิโลกรัม เครื่องสามารถผสมได้ปกติ สี่ น้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม เครื่องสามารถผสมดินได้ปกติ การทดสอบครั้งที่ห้า น้ำหนัก หกสิบ กิโลกรัม น้ำหนักเครื่องผสมดินทำงานช้าลงเมื่อมีน้ำหนักมากขึ้น ผลการทดสอบของเครื่องผสมดินเพื่อการเกษตรพบว่าเครื่องผสมดินเพื่อการเกษตรสามารถรับน้ำหนักได้ ห้าสิบ กิโลกรัม ผลการทดสอบการแยกส่วนผสมของดินจากสามจากการสุ่มตักสามจุดเพื่อหาเวลาเหมาะสมของเครื่องผสมดิน ผลการทดสอบสุ่มตักแยกส่วนผสมของดินเพื่อหาเวลาในการผสมดินและผสมดินให้เข้ากันของเครื่องผสมดินเพื่อการเกษตร ส่วนผสมคือ ขี้วัว ยี่สิบ กิโลกรัม ใบก้ามปู สิบ กิโลกรัม ขุยมะพร้าว สิบ กิโลกรัม และสับมะพร้าว สิบ กิโลกรัม รวมเป็น ห้าสิบ กิโลกรัม ในการทดสอบในการทดสอบหนึ่งครั้งทำทำการตักสามจุด ส่วนหัว ส่วนกลาง และส่วนท้าย ในการตักหนึ่งครั้งจะมีน้ำหนัก สามร้อย กรัม เพื่อหาเวลาที่เหมาะสมของเครื่องผสมดิน การทดสอบครั้งที่หนึ่ง ในเวลา สิบ นาที ทำการตักสามจุด ส่วนหัว ส่วนกลาง และส่วนท้าย ในการตักหนึ่งครั้ง จะมีน้ำหนักอยู่ที่ สามร้อย กรัม ในการทดสอบครั้งที่หนึ่ง พบว่าส่วนผสมยังไม่เข้ากัน ส่วนหัว ส่วน ส่วนหัวดินขี้วัวมีน้ำหนัก สองร้อย กรัม ใบก้ามปูมีน้ำหนัก หกสิบ กรัม ขุยมะพร้าวมีน้ำหนัก ยี่สิบ กรัม สับมะพร้าวมีน้ำหนัก ยี่สิบ กรัม ส่วนกลางมีน้ำหนัก หนึ่งร้อย กรัม ใบก้ามปูมีน้ำหนัก ห้าสิบ กรัม ขุยมะพร้าวมีน้ำหนัก ห้าสิบ กรัม สับมะพร้าวมีน้ำหนัก หนึ่งร้อย กรัม และส่วนท้ายของถัง ดินขี้วัวมีน้ำหนัก ห้าสิบ กรัม ใบก้ามปูมีน้ำหนัก ห้าสิบ กรัม ขุยมะพร้าวมีน้ำหนัก ห้าสิบ กรัม สับมะพร้าวมีน้ำหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม เนื่องจากเวลาในการผสมน้อยเกินไปทำให้ส่วนผสมในแต่ละส่วนยังไม่เข้ากัน ผลการทดสอบครั้งที่สอง ในเวลา สิบห้า นาที ทำการตัก สาม จุด ส่วนหัวส่วนกลางและส่วนท้าย ในการตักหนึ่งครั้งจะมีน้ำหนัก สามร้อย กรัม ในการทดสอบครั้งที่สอง พบว่าส่วนผสมยังไม่เข้ากัน ส่วนหัวดินขี้วัวมีน้ำหนัก หกสิบ กรัม ใบก้ามปูมีน้ำหนัก หกสิบ กรัม ขุยมะพร้าวมีน้ำหนัก แปดสิบ กรัม สับมะพร้าวมีน้ำหนัก หนึ่งร้อย กรัม ส่วนกลาง ดินขี้วัวมีน้ำหนัก ห้าสิบ กรัม ใบก้ามปูมีน้ำหนัก แปดสิบ กรัม ขุยมะพร้าวมีน้ำหนัก หนึ่งร้อย กรัม สับมะพร้าวมีน้ำหนัก เจ็ดสิบ กรัม และส่วนท้ายของถัง ดินขี้วัวมีน้ำหนัก แปดสิบ กรัม ใบก้ามปูมีน้ำหนัก แปดสิบ กรัม ขุยมะพร้าวมีน้ำหนัก แปดสิบ กรัม สับมะพร้าวมีน้ำหนัก หกสิบ กรัม เนื่องจากเนื่องจากในการใช้เวลาในการผสมดินน้อยเกินไปทำให้ส่วนผสมในแต่ละส่วนยังไม่เข้ากัน ผลการทดสอบครั้งที่สาม ในเวลา ยี่สิบ นาที ทำการตัก สาม จุด ส่วนหัว ส่วนกลาง และส่วนท้าย ในการตักหนึ่งครั้งจะมีน้ำหนักอยู่ที่ สามร้อย กรัม ในการทดสอบครั้งที่สาม พบว่าส่วนผสมยังไม่เข้ากัน ส่วนหัว ดินขี้วัวมีน้ำหนัก สองร้อย กรัม ใบก้ามปูมีน้ำหนัก สี่สิบสาม กรัม ขุยมะพร้าวมีน้ำหนัก ยี่สิบแปด กรัม สับมะพร้าวมีน้ำหนัก สามสิบ กรัม ส่วนกลาง ดินขี้วัวมีน้ำหนัก หนึ่งร้อย กรัม ใบก้ามปูมีน้ำหนัก ห้าสิบ กรัม ขุยมะพร้าวมีน้ำหนัก ห้าสิบ กรัม สับมะพร้าวมีน้ำหนัก หนึ่งร้อย กรัม และส่วนท้ายของถัง ดินขี้วัวมีน้ำหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ใบก้ามปูมีน้ำหนัก ห้าสิบ ห้าสิบห้า กรัม ขุยมะพร้าวมีน้ำหนัก ห้าสิบห้า กรัม สับมะพร้าวมีน้ำหนัก สี่สิบ กรัม เนื่องจากในการผสมดินใช้เวลาน้อยเกินไป ทำให้ส่วนผสมในแต่ละส่วนยังไม่เข้ากัน ผลการทดสอบครั้งที่สี่ ในเวลา ยี่สิบห้า นาที ทำการตักสาม สามจุด ส่วนหัว ส่วนกลาง และส่วนท้าย ในการตักหนึ่งครั้งจะมีน้ำหนัก สามร้อย กรัม ในการทดสอบครั้งที่สี่ พบว่าส่วนผสมของดินดีผสมกันได้ดีทั้งสามจุด ส่วนหัวของขี้ดินขี้วัว น้ำหนัก หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ใบก้ามปูมีหนึ่งน้ำหนัก สี่สิบแปด กรัม ขุยมะพร้าวมีน้ำหนัก ห้าสิบสอง กรัม สับมะพร้าวมีน้ำหนัก ห้าสิบ กรัม ส่วนกลาง ดินขี้วัวมีน้ำหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ใบก้ามปูมีน้ำหนัก ห้าสิบ กรัม ขุยมะพร้าวมีน้ำหนัก ห้าสิบ กรัม สับมะพร้าวมีน้ำหนัก ห้าสิบ กรัม และส่วนท้ายของถัง ดินขี้วัวมีน้ำหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ใบก้ามปูมีน้ำหนัก ห้าสิบ กรัม ขุยมะพร้าวมีน้ำหนัก ห้าสิบ กรัม และสับมะพร้าวมีห้าสิบ น้ำหนัก ห้าสิบ กรัม ในเวลาในการผสมดินเหมาะสมทำให้ส่วนผสมทั้งสามจุดมีส่วนผสมที่น้ำหนักเท่ากัน ทำให้ส่วนผสมเข้ากันได้ดี ผลการทดสอบครั้งที่ห้าในเวลา สามสิบ นาที ทำการตักสามจุด ส่วนหัว ส่วนกลาง และส่วนท้าย ในการตักหนึ่งครั้งจะมีน้ำหนัก สามร้อย กรัม ในการตักหนึ่งครั้งจะพบว่าพบว่าส่วนผสมยังไม่เข้ากัน ส่วนผสมขี้วัวน้ำหนัก แปดสิบ กรัม ใบก้ามปูมีน้ำหนัก หนึ่งร้อย กรัม ขุยมะพร้าวมีน้ำหนัก สี่สิบ กรัม สับมะพร้าวมีน้ำหนัก แปดสิบ กรัม ส่วนผสม ส่วนกลางดินขี้วัวมีน้ำหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ใบก้ามปูมีน้ำหนัก ห้าสิบ กรัม ขุยมะพร้าวมีน้ำหนัก ห้าสิบ กรัม สับมะพร้าวมีน้ำหนัก ห้า แปดสิบ กรัม และส่วนท้ายของถังมีน้ำหนัก สองร้อยห้าสิบ กรัม ใบมะพร้าวใบก้ามปูมีน้ำหนัก สิบห้า กรัม ขุยมะพร้าวมีน้ำหนัก ยี่สิบ กรัม สับมะพร้าวมีน้ำหนัก สิบห้า กรัม เนื่องจากเวลาในการผสมดินมากเกินไปทำให้ส่วนผสมที่มีน้ำหนักจะไปนอนก้นอยู่ที่ตูดถัง ผลการเปรียบเทียบการผสมดินโดยใช้แรงงานคนและใช้เครื่องผสมดินเพื่อการเกษตร ผลการเปรียบเทียบระหว่างการการใช้คนในการยืนผสมดิน การใช้เครื่องผสมดินการเกษตร โดยการเปรียบเทียบการใช้แรงงานคนในการผสมดิน และการใช้เครื่องผสมดิน การผสมดิน การใช้แรงงานคนใช้เวลาในในการผสมดิน สี่สิบ นาที เครื่องผสมดินใช้แรงงานใช้เครื่องผสมดินใช้เวลา ยี่สิบห้า นาที ผลผลการทดสอบพบว่าเครื่องการผสมดินในการใช้แรงงานคนใช้เวลา สี่สิบ นาที แต่เครื่องผสมดินใช้แต่เครื่องผสมดินเพื่อการเกษตรใช้แรงใช้เวลาในการผสมดิน ยี่สิบห้า นาที ผลปรากฏว่าเครื่องผสมดินใช้เวลาน้อยกว่าแรงงานคน สรุปผลการศึกศึกษาอภิปรายและข้อเสนอแนะ เครื่องผสมดินเพื่อการเกษตรสามารถนำไปทำงานได้ตามขอบเขตที่วางเอาไว้โดยเครื่องสามารถผสมดินได้ครั้งละ ห้าสิบ กิโลกรัม ผลการทดสอบการทำงานเครื่องผสมดินเพื่อการเกษตรแบ่งเป็นทดสอบสามแบบ คือ ทดสอบการรับน้ำหนักของเครื่องผสมดิน บันทึกผลการทดสอบ จากการทดสอบ ห้า ครั้ง เครื่องผสมดินรับน้ำหนักได้ ห้าสิบ กรัม ห้าสิบ กิโลกรัม การทดสอบครั้งที่สอง คือการทดสอบแยกส่วนผสมหาเวลาในในการผสมทั้งหมด ห้า ครั้ง ทดสอบครั้งครั้งละ สาม จุด ส่วนหัว ส่วนกลาง และส่วนท้ายของถัง ตามเวลาแต่ละครั้ง บันทึกผลการทดสอบ พบว่าผลการทดสอบครั้งที่ครั้งที่สี่ ในเวลา ยี่สิบห้า นาที ทำการตัก สาม จุด ส่วนหัว ส่วนกลาง และส่วนท้าย ในการตัก หนึ่ง ครั้ง จะมีน้ำหนักอยู่ที่ สามร้อย กรัม ในการทดสอบครั้งที่สี่ พบว่าส่วนผสมดินเข้ากันได้ดีทั้ง สาม จุด ส่วนหัวเอ่อส่วนหัวของถัง ดินขี้วัวมีน้ำหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ใบก้ามปูมีน้ำหนัก สี่สิบแปด กรัม ขุยมะพร้าวมีน้ำหนัก ห้าสิบสอง กรัม สาบมะพร้าวมีน้ำหนัก ห้าสิบ กรัม ส่วนกลางของขี้วัวมีน้ำหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ใบก้ามปูมีน้ำหนัก ห้าสิบ กรัม ขุยมะพร้าวมีน้ำหนัก ห้าสิบ กรัม สาบมะพร้าวมีน้ำหนัก ห้าสิบ กรัม และส่วนท้ายของถัง ดินขี้วัวมีน้ำหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ใบใบก้ามปูมีน้ำหนัก ห้าสิบ กรัม ขุยมะพร้าวมีน้ำหนัก ห้าสิบ กรัม และสาบมะพร้าวมีน้ำหนัก ห้าสิบ กรัม ในเวลาการผสมดินเหมาะสมทำให้ส่วนผสมทั้งสามจุดมีส่วนผสมและน้ำหนักเท่ากัน ทำให้ส่วนผสมเข้ากันได้ดี การทดสอบครั้งแบบที่สาม คือการทดสอบระยะเวลาในการผสมดิน โดยการใช้แรงงานคนกับเครื่องผสมดิน จากการทดสอบพบว่าการผสมดินแบบใช้แรงงานคนใช้เวลา สี่สิบ นาที แต่เครื่องเครื่องผสมดินเพื่อการเกษตรสามารถผสมดินโดยการใช้เวลา ยี่สิบห้า นาที ผลปรากฏผลปรากฏว่าการผสมดินโดยใช้เครื่องผสมดินใช้เวลาน้อยกว่าแรงงานคนในการผสมดิน ผลอภิปราย จากการศึกษาวิจัยการจากการทำเครื่องผสมดินเพื่อการเกษตร เพื่อให้ได้ดินที่สามารถนำไปใช้ได้เพื่อการเกษตร ศึกษาระบบกลไกการทำงานของเครื่องผสมดิน อ่า ของเครื่อง และนำความรู้ที่ได้จากการศึกษามาประยุกต์ใช้ได้จริง และจากการทดลองเครื่องผสมดินเพื่อการเกษตร มีประสิทธิภาพตามเกณฑ์คุณลักษณะที่กำหนดไว้ ข้อเสนอแนะควรมีการวางแผนนำความรู้นั้นไปพัฒนาต่อยอดในเชิงด้านอุตสาหกรรม ขอบคุณค่ะ